นายยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์หรือว่ารองบิ๊กอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์หัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวิน และนายสกลไกลรณภูมิหรือว่ารองอ๋องอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์กลุ่มรักบุรีรัมย์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์นำผู้สมัครชิงสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 3 เขตก็ไปหาเสียงตามหมู่บ้านและชุมชนเทศบาลเมืองบุรีรัมย์โดยมีการแจกแผ่นพับแนะนำตัวผู้สมัครพร้อมกับนโยบายของกลุ่มค่ะ นายยุทธชัยผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์กลุ่มเพื่อนเนวินบอกว่าการหาเสียงก็จะเน้นลงพื้นที่ตามชุมชนแบบเคาะประตูบ้านเพื่อขอคะแนนเสียงและก็มั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้โดยจะเน้นชูนโยบายการพัฒนาเมืองเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบุรีรัมย์ ส่วนนายสกล ไกรรณภูมิผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์กลุ่มรักบุรีรัมย์ก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะคะเพราะว่าเชื่อมั่นว่าชาวจังหวัดบุรีรัมย์จะเลือกคนที่มีความสามารถและตั้งใจจริงในการพัฒนาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ให้ก้าวหน้าโดยจะเน้นพัฒนาเมืองพัฒนาท้องถิ่นและพัฒนาคน ผู้ลงชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ทั้งสองกลุ่มถือว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่อาสามาทำหน้าที่พัฒนาเมืองบุรีรัมย์ซึ่งขณะนี้ทั้งสองกลุ่มค่ะต่างเร่งลงพื้นที่เพื่อขอคะแนนเสียงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคมนี้ค่ะ